สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตผลงาน เสียบบักเขือใส่ต้นบักแข้งเนาะ มกรา กุมภา มีนา เมษา กุมภา มีนา 2 เดือน นี่เด้อ ผลงาน 2 เดือน เก็บกินได้เลย เก็บกินได้เลย ดก เป็นตาหน่าย บอกเสี่ยหมูมานี่แล้ว หมู หมู มานี่
โอ้ บักพริก
เสียบบักเขือใส่บักแข้ง
โอ้
ให้เฒ่าแก่นายห้างอินดี้เรคคอร์ดมาเก็บไปกิน
นี่เห็นฮอยเสียบ โอ้ จังซี่บ่
แปดยอดต้น
เข้าท่า
ต้นบักแข้งเด้อ
เอ้า มันเสียบได้บ่แนวนี้
เอาไว้ เป็นนวัตกรรมเก่าที่เอามาใส่ไหม เก็บไหม
กินกับลาบบ่
ยกขึ้น ยกขึ้น จับหน่วยยกขึ้น เออ อย่าดึงลงเด้อ
โอเค คือ โอ้ เข้าท่าเนี่ย คันเฮาเอาบักเขือ บักอันนี้ ไปเสียบกับต้นบักอัน ได้บ่
ต้นหยัง
ต้นบักเขียบ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เป็นหยัง คนละ บ่ได้
คนละตระกูล
คนละตระกูล
คนละสปีชีส์ ไฟลัม
คือต้นนี้มันสิมีสองสีนี่บ่
บ่เลี้ยว อันนี้ก็กิ่งหนึ่งเนาะ อันนี้บักเขือขาว
นั่นแล้ว
บักเขือคางกบก็ยอดหนึ่ง อันนี้บักเขือขาวเอามาจากยอดต้นนั่นที่มันตาย
เข้าท่า
เออ บักแข้งในอายุ 2 ปี
เอ้า คันอายุน้อยกว่านี้ได้บ่
ได้หมด เดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งอายุน้อย
ไหน
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
เลย
<laughs> เอาเก็บวิธีเก็บให้เสยขึ้นเด้อจะดึงลงแก่หางามันสิลิ
อืม
ยกขึ้น โอเค นี่หน่วยหนึ่ง
เอาเบิดหลายมันสิบ่ได้
อ่ะพายเบื้องต้นพุ่น
กิน เออส่ำนี้ก็กำลังแซ่บ
ให้ไปดูเอาใส่มือมาดูเอ้ย
สุดยอดครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นน้อยใส่ต้นน้อย
บักเขียบักเขีย
เสียบักนาวใส่บักสมโอเด้อ
โอ้ งาบักนาว
เห็นปะ เออ อันนั้นบักโหดใส่สมโอเด้อ
เออ
เห็นปะง่าโค้งๆเออ
ผักกรูดบ่ ใส่
เอาง่าโค้งๆนี่
โอ้เนี่ย
หันไว้บักโหดเป็นหน่วยเลยเห็นบ่นั่น
เอาใบกรูดคือใบใหญ่แท้
นี่เขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่ง ใบได้น้อยไหมหน่วยมันนั่น นี่ง่าโค้งๆนี่
<laughs> โอ้ข้างล่างนี่
เออ
โอ้นั่นมันสูงไปใส่ต้นมะนาว
เป็นดอกเห็นปะ เป็นหน่วยไป
เป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยนี่หน่วยมัน
บักนาวก็เป็นหน่วย
โอ้บักเขีย โอ้บักเขียโอ้
<laughs> เอามาพี่มาดิ
เออ
นี่บักสมโอ
โอ้
เอามาพี่
อ่า
อันนี้แป้นลำไผ่นั่นนี่เห็นว่ามันสิ พูดอ่ะ
อืม
บักนาวเดี๋ยวนี้กำลังแพงด้วย
มันบ่ทันใหญ่มันบ่นี่
บ่ท่านกินท่านใด
บ่ทันพอกิน
บ่
อ๋อ
อันนี้บักแข้งนี่นี่
เออบักแข้งโอ้นี่กำลังนี่ขั้นตอนเริ่มแรกกันบ่นี่
แข้งหน่อยพุ่น เออ
ตัวนี้มันสวรรคตแล้วบ่นี่
แต่สวรรคตแล้วนี่อีแม่สงวนไว้แต่เป็นพัน
เนี่ย โอ้นี่พันธุ์อิหยังนี่
อันนี้อันต้นมะแข้งอันนี้บักเขียขาวเออเขียข้างกบ
เขียค้างกบ
เออ
มันคือชื่อจังซั่นล่ะ
หลักฐานพี่แม่ตัว
โอ้
พี่เสียไว้ให้เพิ่นหมดแล้วพี่พี่
แบบได้เสย
พี่
อ้าวอะโวคาโดบ่นะ
พี่ที่
โอ้แข้ง
พี่
โอ้เอาบักแข้งเป็นต้นตอก็ได้
เออ
อ่า
ต้นมันทนเด้ต้นตอบักแข้ง อายุมันยืน
เออ เอาท่า
เป็นนวัตกรรมเก่าที่เอามาเล่าใหม่เออ
เออเข้าท่า
อันนี้มันติดแล้วแต่ว่าลมพัด
อืม ลมสะบัด
ปีนบับลงอีแม่เสียใจ
อืม
มี6-7หน่วยบักอย่างไงเลยมันหนักหน่วยนะเราบ่เก็บ แล้วว่าเอาไว้ถ้าเป็นพันว่าซั่นเด้
อ๋อ อืม
มึงอย่าลงเก็บของเพิ่น <laughs> เรียบร้อยเลย
อืมดี
ต้นบักแข้งทั้งหมดนี่
ค่ะ
นี่ติดได้เนี่ยว่ามันบ่ติดได้นี่ ติดได้นี่
อืม
แต่ว่าเราต้องรีดใบ
วิธีการเอาบอกให้ฟังหน่อย สิเอามาเฮ็ดจั่งซี้ได้นี่ต้องเป็นง่าแบบใดต้นตอเป็นแบบใดต้นกิ่งพันธุ์เป็นแบบใด
กินพันธุ์นี่กลางเก่ากลางใหม่
กลางเก่ากลางใหม่
อ่อนๆ อ่อนเกือบแก่
สิอยู่ในยุค
แก่บ่ได้
80 90สิ
เออประมาณนี้ <laughs>
มันเป็นเพลงวะ
เออเออ
ยุคกลางเก่ากลางใหม่ร่วมสมัยใหม่
ยอดอ่อนๆเสียงเสียบดีนี่นี่นี่จังซี่ เอาอ่อนมาใส่เอายอดมาซ้ำนี่ล่ะขนาดแก่อ่อนมาซ้ำนี่ล่ะมาเสียบใส่ต้นนี้
เด็ดปุ๊บไปเสียบปั๊บ
เออ
สมมุติว่าเด็ดแล้วลืมข้าวนี่ได้โดนปานใดมันยังสิยังใช้งานได้
กับผ้า มันต้องแช่น้ำหรือใส่ความเย็นไว้
อ๋อเออฮะ
ขึ้น
ต้นข่าสามหัว
อันนี้ก็ผ่าซื่อๆล่ะ
เออ
เสียบเป็นริม
เออ
มัดจบ
เสียบกลาง
แต่ว่าต้องเอาถุงพลาสติกห่อ
เสียบกลางขอบชิดเปลือก
15 มื้อ
เออ ชิดเปลือกด้านใดด้านหนึ่ง
เออ เออ เอาถุงพลาสติกห่อ บ่ให้อากาศเข้า 15 มื้อ
พันจังซี่เหรอ ถุงพลาสติกสวมบ่
สวมเลย
ปากกึ๊บ
เออ
เฮ็ดคือห่อก๋วยเตี๋ยวนี่
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวปึ๊บ โอเค
เออ
15 มื้อนี้ยังมาถอดออก
เออ ถอดออกเลย ติดบ่ติดต้องถอด แต่ว่าอย่าเอาเชือกมัดแผลออก
ถิ่มไว้จังซี่ จนกว่ามันสิใหญ่ไปเลย
อันนี้ก็ถุงพลาสติกใส่อิหยังนี่ล่ะ มามัด อิหยังก็ได้
ยืดเอามัดเอา
เออ อ่ะ แล้วมีละ
โอเคครับ
สิไปเฮ็ดลาบเทาติบัดนี้
สิไปซุปบักเขือ
<laughs> อ่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเด้อพี่น้อง นวัตกรรมโชว์ สบายดี